ปรนัยข้อที่หนึ่ง ถ้าเส้นอุปสงค์เคลื่อนย้ายไปทางซ้ายราคาดุลยภาพจะจะเป็นอย่างไรอ่ะเธอตอบข้อ ข้อ ข้ออะไรมา ขอไข่อ่ะขอไข่เป็นไงเนี่ย ลดลง นี่ demand นี่ supply สงสัยได้อีกรอบแล้วเนี่ย คิว หนึ่ง พี หนึ่ง ดุลยภาพ เมื่อมันย้ายเส้นไปทางด้านซ้าย ก็ต้องย้ายไปทางด้านนี้ ดี หนึ่ง อ่า D ดี หนึ่ง ดี สอง บอกว่ามันมันคือตรงนี้ป่ะ เออมันตอบถูกว่ะก็ดุลยภาพมันตัดกันตรงนี้ไง คือไปนึกถึงหน้านู้นตอนนี้เราพูดถึงดุลยภาพกันอยู่นะโอเค ตัดกัน ฟิวสอง ราคาลดลง เพราะดุลยภาพถามดุลยภาพดุลยภาพก็คือต้องตัดพอตัดก็ตรงนี้ตัด ตัดกันมาก็เป็น พี สอง ก็ราคาลดลงถูกต้องราคาลดลง